แนะนำถุงมือผ้าครับผมยก สิบ โลครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบ คู่นะ ตกคู่ละประมาณ สี่ บาทกว่าเองครับผม ไอตัวที่หนาๆแบบนี้นะ มีให้เลือกสีเทาแล้วก็สีขาวนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ คู่นะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบ คู่ สิบ สิบ โลนะ สิบ โล หนึ่งร้อยยี่สิบ คู่ ราคาถูกมาก และก็ขายดีมากเลยนะครับสำหรับตัวนี้เป็นถุงมือผ้านะครับที่ใช้งานได้ดีแบบนี้เลยนะครับนี่ถุงมือผ้าแบบนี้นะครับ มีจ้ำที่ข้อมือด้วยนี่ ถ้าเป็นสีขาวก็ได้ไปแบบนี้เลยนะครับนี่ดูสิครับ สิบ โลนะ สิบ โหล โลละ สิบสอง คู่ก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ คู่นะโอ้โห คุ้มค่ามาก ราคาไม่แพงครับ ถ้าเป็นแบบบางก็ตก สาม บาทกว่า ถ้าเป็นแบบหนาแบบ เจ็ด ขีดก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ บาทกว่าเอง โอ้โห ราคาถูกมากครับ อันนี้ขายดีมากนะ แล้วก็ร้านค้าก็พร้อมจะส่งเลย ผมก็เลยมาแนะนำบอกต่อกันสำหรับถุงมือผ้า ใครที่ต้องการก็กดซื้อกดสั่งกันได้ที่ตะกร้าในคลิปได้เลยนะครับ และร้านค้าก็พร้อมจะส่งเลย ถ้าเราไม่เปื้อนมากเนี่ยก็ถอดซักได้นะ นี่ถอดซักได้แบบนี้ โอเคมากเลยครับ ขอบคุณที่อุดหนุนกับร้านค้ากันด้วยนะครับช่วงนี้ก็ซื้อของกันได้ได้อยู่นะ ปีใหม่ก็ซื้อได้นะครับผม ขอบคุณที่อุดหนุนกับร้านค้ากันด้วย แล้วก็สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะครับผม สวัสดีครับผมขอบคุณมากเลย เยี่ยมเลยครับ